สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ เหมือนเดิมนะ วันนี้ข้ามค่ายนิดนึงนะครับ วันนี้มี Suzuki นะครับ มานำเสนอนะครับคันนี้นะ เป็น Suzuki Ciaz นะครับ ปี 2017 นะครับ เป็นเครื่อง 1.2 นะครับ Eco Car นะครับ ราคาเพียง 330,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ เรียกได้เลยนะครับ ว่าเป็นรถที่หล่อมากๆนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ หรือสีเทาดำนั่นเองนะ เป็นโฉมปี 2017 นะครับสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี 2017 ไมล์ 60,000 นะครับ ราคา 330,000 นะครับ ผ่อน 6,000 ฟรีดาวน์นะครับ คันนี้นะครับกันชนหน้านะครับ หล่อมากนะครับ เป็นกันชนหน้าแบบ Minor Change นะครับ พร้อมโลโก้ Suzuki ตัวใหญ่ตรงกระจังหน้า4เส้นด้านบนนะครับ มีไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม LED นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟต่ำนะครับ สวยมากๆคันนี้นะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพิ่งเข้ามานะครับ เป็น Suzuki Ciaz สีเทาดำนะครับ ทะเบียนนี้เลยนะครับ ราคา 330,000 เท่านั้นนะ ดูนะครับ ร่องตะเข็บกันชนฝากระโปรงนะครับ เดิมสนิทนะครับ รถไม่มีทำสีกับสีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์ 40 รอบคันนะครับ ก็ อาจจะใสนิดนึงนะครับ แต่สวยมากนะครับ ลงตัวนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง VVTi นะครับ ตามโลโก้เลยนะครับ มาพร้อมยางของ Dunlop นะครับ เป็นแม็กอลลอยขอบ 14 นะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะ คันนี้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ สีแท้เดิมโรงงานทั้งคันนะครับ ตัวกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ พร้อมคิ้วกันสาดนะครับ สวยมากคันนี้นะครับ เป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ที่ราคาเบาๆเท่านั้นนะครับ 330,000 เท่านั้น ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ผมเองเนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ด้านหลังคันนี้เป็นเบรกดำนะครับ พร้อมแม็กอลลอยนะ ดูนะครับ ดูเงาดูแสงสะท้อนของสีนะครับ รถเดิมขนาดไหนนะ ผมบอกเลย รถที่บริษัทนะครับ ไม่มีย้อมแมวนะครับ ดูกันชนด้านท้ายนะครับ แนบสนิทนะครับ ไม่มีอ้านะครับ เดี๋ยวให้ดูเชฟประตูนะครับ จากแก้มท้ายประตูหลังแล้วก็ประตูหน้านะครับ โทนสีเป็นสีเดียวกันนะครับ สันประตูเป็นเส้นตรงนะครับ รถไม่มีเคาะนะครับ ไม่มีเก็บสีมาแน่นอนนะครับ รถสีแท้เดิมนะครับ รถปี 17 ราคา 330,000 ผ่อนเพียง 6,000 นะ ถูกมากๆนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ พร้อมไฟหรี่ไฟถอยนะครับ โคมแท้เดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูโคมไฟนิดนึงนะ อันนี้เป็นโคมไฟแท้เดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะ เป็นไฟแบบ LED นะครับ พร้อมโลโก้คำว่า Ciaz นะครับ โลโก้ Suzuki นะ อยู่ครบนะครับ ด้านล่างของคันนี้นะครับ ตรงกันชนด้านหลังนะครับ จะมีไฟทับทิมฝังมา 2 จุดนะครับ พร้อม diffuser สีดำเล็กๆนะครับ ด้านล่าง แล้วก็มีหูลากนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เป็นรถเก๋งนะครับที่ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz นะ ส่วนใหญ่คนที่นิยมนะครับ ซื้อไปก็ เอาไปเขาเรียกไปต่อยอดนะครับ เป็นอาชีพเสริมได้นะครับ ขับแก๊ปขับอะไรอย่างนี้นะครับ ส่งสินค้าส่งพัสดุได้นะครับ ดูนะครับรถสีเดิมขนาดไหนนะครับ ดูนะครับว่ารอยสันประตูต่างๆ สีแท้เดิมสนิทนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่ารถนะครับ สวยมากๆ ราคาเพียง 330,000 นะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเพียง 6,000 เท่านั้นนะ เป็นรถปี 17 ที่ผ่อน 6,000 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซื้อให้ลูกนะครับ ขับไปมหาลัยหรือว่าขับไปส่งลูกโรงเรียนได้เลยนะครับ หรือว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะสำหรับ ชาวออฟฟิศทั้งหลายนะครับ หรือจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ได้นะครับ ด้านในแผงประตูนี้เป็นสีดำสลับสีเทานะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ สวยมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นมือเปิดกระจกนะครับ มือเปิดประตูแล้วก็ตัวเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวคอนโซลนะเป็นคอนโซลแท้เดิมโรงงานสีดำนะครับ คันนี้จะมีสาย กล้องไว้ให้นะครับ ต่อมาจากด้านบนแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อรถไปนะครับ ก็สามารถนำกล้องติดหน้ารถยนต์มาเสียบได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าท่านใดสนใจผมแถมให้เลยนะครับ เป็นกล้องมองหน้านะครับ เป็นกล้องบันทึกวิดีโอนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในยุคสมัยนี้นะครับ มีประกันอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีกล้องด้วยนะครับ คันนี้นะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ ตัวเบาะอยู่ในสภาพใหม่นะครับ ฟูๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะผ้าก็จะดีตรงที่ว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับ บางทีเราต้องจอดแบบตากแดดนะครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถ Ecocar ที่ดีไซน์หรูมากๆนะครับ ดูนะครับ ตัวคอนโซลกับตรงประตูนะครับ แผงมันจะยาวไปตรงถึงนู่นเลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับ มีโลโก้ Suzuki นะครับ พร้อมแอร์แบ็กนะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ไมล์เพียง 60,000 เท่านั้นนะ คันนี้นะครับ ตัวพรมนี่ด้านล่างยังเป็นพรมของ Ciaz อยู่เลยนะครับ มีโลโก้อยู่นะครับ ราคา 330,000 รถปี 17 นะครับ ไมล์ 60,000 นะครับ หาที่ไหนไม่ได้นะครับ มีที่เพชรยนต์ที่เดียวนะครับ สำหรับ Suzuki Ciaz นะ ดูนะครับ ตัววิทยุเป็นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ เป็น CD USB นะครับ สามารถบลูทูธได้นะครับ ตัวแอร์เป็นระบบแอร์อนาล็อกนะครับ ตัวเกียร์เป็นระบบเกียร์ CVT นะครับ เกียร์ CVT 1.2 นะครับ มีเกียร์ low ให้ด้วยนะครับ เป็น Ecocar ที่เรียกได้ว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะ ราคาเพียง 330,000 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับ ภายในห้องโดยสารของเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ กว้างมากๆนะครับ ถ้าเอาจริงๆก็กว้างกว่าแบรนด์ Toyota อีกนะครับเนี่ย แต่ว่าเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ใหม่มากๆนะครับ ดูนะครับ เป็นรถโฉมปี 2017 ราคา 330,000 เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 นะครับ มีพรมมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับ รถคันนี้นะ ผมบอกแล้วนะครับว่ารถทุกคันนะที่ผมนำเสนอนะครับ คุณภาพทุกคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูจากด้านหลังนะครับ ว่าห้องโดยสารกว้างขนาดไหนดูตัว ถ่ายผมถ่ายจากภายในห้องโดยสารนะครับ สวยมากๆนะครับ ภายในนี่สวยจริงๆนะสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้และราคาถูกมากนะครับ เป็น Eco Car ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับคนที่มีรสนิยมแบบนี้นะครับ เป็นเครื่อง Duo นะครับ เป็นเครื่อง VVTi นะครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ เป็นเครื่อง 1.2 เป็น City car หรือ Ecocar นะครับ ที่เหมาะกับในยุคปัจจุบันมากๆนะครับ มีโรคภัยเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็ซื้อรถส่วนบุคคลนะครับ ไว้ใช้ราคาเบาๆผ่อน 6,000 นะครับ เครื่อง 1.2 นะครับ ขับไปทำงานประหยัดน้ำมันสบายกระเป๋านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Suzuki Ciaz คันนี้เป็นโฉมปี 2017 นะครับ เครื่อง 1.2 ราคา 330,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไมล์60,000 นะครับ ไมล์เพียง 60,000 เท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ เนสเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบผมฝากกดติดตามนะครับ ผมอัปเดตรถลงตลอดนะครับ รถทุกคันที่ผมถ่ายลงจะคัดมาเรียบร้อยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ